ค่ะมาดูการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับอุทกภัยนะคะที่ผ่านมาค่ะโดยเฉพาะหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะเข้าร่วมช่วยพี่น้องประชาชนกว่า 30 ครัวเรือนค่ะที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะ พันเอกบรรณกรสุวงสุวรรณนะคะผู้บังคับศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ที่ 44 ค่ะได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วเข้าช่วยเหลือฟื้นฟูแก่ประชาชนในพื้นที่บ้านจางาหมู่ที่ 2 และบ้านจืนเนแรนีบงนะคะหมู่ที่ 4 ตำบลปากาฮารังค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีจำนวน 30 ครัวเรือนโดยมอบปัจจัยพื้นฐานถุงยังชีพและน้ำดื่มให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ที่ฝนตกมาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่เพื่อเป็นกำลังใจและการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นพร้อมสั่งการให้หัวหน้าชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ที่ 44 เฝ้าติดตามสถานการณ์ในช่วงที่ฝนตกอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดปัตตานีอย่างใกล้ชิดเพื่อให้มีความพร้อมในการเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงทีค่ะ และขณะเดียวกันในพื้นที่อำเภอมายอจังหวัดปัตตานีนะคะหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 42 ก็ลงพื้นที่สำรวจพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมร่วมกับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 46 ค่ะจัดชุดปฏิบัติการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยลงพื้นที่ติดตามระดับน้ำในพื้นที่โดยพื้นที่อำเภอมายอและอำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีเป็นพื้นที่ลุ่มจึงเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมขึ้นทุกปีค่ะ ซึ่งในการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะก็สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็วและเป็นระบบเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกในการช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติต่างๆเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนในพื้นที่ต่อไปค่ะ
ค่ะไปดูในพื้นที่จังหวัดพัทลุงกันบ้างนะคะหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะก็ได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วเข้าสำรวจให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่ที่ 4 บ้านปรางหมู่อำเภอเมืองพัทลุงและบ้านขวัญเมืองหมู่ที่ 7 ตำบลควนขนุนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงค่ะซึ่งทั้งสองพื้นที่นะคะได้รับผลกระทบน้ำท่วมฉับพลันจำนวน 26 ครัวเรือนพร้อมกับมอบถุงยางชีพและน้ำดื่มบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ทั้งนี้นะคะยังได้จัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการผู้ป่วยติดเตียงและผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวอีกด้วยค่ะพร้อมกับประสานแล้วก็ติดตามในเรื่องของความช่วยเหลือต่างๆนะคะแล้วก็แจ้งเหตุค่ะกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพัทลุงแล้วก็ผู้นำชุมชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดด้วยนะคะเพื่อที่จะให้สามารถออกช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงทีค่ะ